งานหัวโตนะคะ รุ่นนี้เป็นงานผู้ใหญ่ค่ะ ราคาอยู่ที่คู่ละ สามสิบ บาท ส่งขั้นต่ำ สามสิบ คู่นะคะ หนึ่งแพ็ค เก้าร้อย บาทค่ะ แบบสวยนะคะค้าไซส์ตั้งแต่ สามสิบห้า ได้ถึงไซส์ สี่สิบเอ็ด เลยค่ะ รุ่นนี้ขายดีมากนะคะ มีเก็บเงินปลายทางได้นะคะ สนใจทักแอดมินเพจได้เลยค่ะ